คุณเคยสงสัยกันไหมว่าทำไมเวลาเราเจอคนในดันหรือว่าใน พี วี พี เนี่ยบางคนเขา dash กันไม่หมดสักทีนะครับเป็นเพราะอะไรนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปฝึกวิธีการ dash แบบ non-stop แบบนี้เนี่ยกันได้เลย let's go อย่างแรกเลยนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าจะมีหลอดสีฟ้าๆด้านข้างนะครับเขาเรียกว่าเป็นหลอด Stamina ในการเคลื่อนที่นั่นเองนะฮะซึ่งหลอดนี้เนี่ยจะใช้ไม่ว่าจะเป็นท่า dash นะครับ dash ไกลหรือว่าเป็นท่า dash สั้นนะครับหรือว่าจะเป็นการ กระโดดนะครับแบบนี้หรือว่าจะเป็นการแบบใช้ในการบินนะฮะเอ่อ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นท่าบินเนี่ยที่เราเนี่ยจะใช้ Stamina เช่นกันนะครับโดยเรานะสามารถบริหารเขาเนี่ยให้ใช้กันได้ยาวๆเลยนะครับยังไงได้บ้างอย่างแรกเลยนะครับเพื่อนๆจะรู้สึกว่าทำไมบางทีเราแบบ dash แล้วแบบ เออโดนโจมตีอย่างเงี้ยเราแบบเรา dash สั้นแล้วแป๊บๆ stamina ก็หมดแล้วใช่ไหมครับเป็นเพราะว่าถ้าเราอยู่ในสถานะต่อสู้เนี่ยนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะ dash ไกลได้นั่นเองนะครับหรือว่าเพื่อนๆกดโจมตีอยู่อย่างเงี้ย นะครับหรือแม้ว่าเราอาจจะยังไม่ได้ skill นะแต่เราเผลอกดแบบโจมตีไปแล้วอะแบบ กดคลิกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วรูป skill ขึ้นด้านล่างอย่างเงี้ยหรือใครตั้งเป็นเซตแบบอยู่ข้างจอเงี้ยมันขึ้นรูป skill ใช่ไหมครับเราจะแบบเป็นการ dash สั้นนะครับประมาณนี้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะทำยังไงก็ได้ให้เราเนี่ยหลุดจากสถานะต่อสู้นั่นเองเราถึงจะทำการ dash ไกลแบบนี้ได้นั่นเองนะครับเพียงแค่กด เล็งเป้าทิศทางที่เราจะเคลื่อนที่แล้วเราก็กด shift นะครับถ้าใครในมือถือก็กดพุ่งนั่นเองนะครับอ่าทีนี้เนี่ยฮะ การการใช้ Stamina มันก็จะมีทั้งหมดประมาณสามแบบสามแบบแล้วกันนะครับคร่าวๆก็ในการใช้กระโดดหรือว่า dash สั้นเนี่ยมันจะใช้ Stamina หมดหลอดเนี่ยได้ประมาณสี่ครั้งด้วยกันนะครับอย่างอ่ะเดี๋ยวผมจะกระโดดให้ดูนะครับเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะได้ประมาณสี่กับอีกนิดนึงนะฮะแต่ว่าถ้าเรา โจมตีใช่ไหมครับถ้าเราโจมตีอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ก็จะประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ประมาณสี่ประมาณนี้เช่นกันนะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยถ้าเราไม่ได้โจมตีหรือว่ากระโดดใช่ไหมครับเราก็จะใช้ได้ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หก เจ็ด แปดนะครับประมาณนี้ประมาณนี้แปดนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยใส่เนี่ยฮะเป็นเจ้ารูนเอ่อของธาตุไม้หรือว่าที่เรียกว่าธาตุลมกันเนี่ยนะฮะชื่อว่า เอ่อหล่อลื่นไม่ใช่อ่ะปีกหล่อนะฮะอันนี้ก็คือเขาจะช่วยให้เราเนี่ยฟื้นฟูค่าวิชาตัวเบาเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะ non-stop มากแล้วก็ถ้าเกิดว่าพุ่งผ่านศัตรูนี่นะฮะก็จะฟื้นฟูค่าวิชาตัวเบาไปอีกสิบห้าแต้มกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นก็บอกเลยนะว่าถ้าใครมีปีกหล่อเนี่ย ก็บอกเลยว่าวิ่งกันไม่หยุดนะฮะแต่ว่าก็แลกมากับ damage ที่เบาลงนั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับในการใช้ dash เนี่ยนอกจากจะเป็นการเอาไว้หนีนะครับยังเป็นเอาไว้ใช้ในการไล่ล่าศัตรูได้ไวได้ดีด้วยนะครับเออเวลาเราแบบออกไฟปุ๊บหนีก่อน แล้วเราจะเข้าไปซ้อนเพื่อนหรือว่าจะไปตลบหลังอีกคนนึงนะฮะเพื่อย้ำนะฮะเออก็บอกเลยนะว่ามันมีประโยชน์มากๆนะครับหรือว่าใน guild war เราจะใช้ในการแบบพุ่งไปเอ่อเข้าออกป้อมหรือตามไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับบอกเลยว่ามันเลิศนะฮะถ้าใครเล่นเป็นใช้เป็นแล้วเนี่ย มันน่ากลัวมากๆเลยนะครับบอกเลยว่าเทคนิคนี้เนี่ยใน rank สูงๆเนี่ยเขาก็แทบจะใช้กันทั้งหมดเลยนะครับสำหรับใครที่ยังใช้ไม่เป็นก็ไปฝึกไว้นะครับบอกเลยว่ามันเป็น skill ติดตัวที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ อ่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสุ่มมาเจอสนามสั้นแบบตัวนี้นะครับสนามแบบเล็กอันเนี้ยเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีขื่อใช่ไหมครับมีขื่อตรงนี้เนี่ย มีบันไดอะไรเงี้ยใช่ไหมให้เราเนี่ยพยายามเปิดไฟที่ด้านบนก่อนนะครับเปิดไฟที่ด้านบนมุมบนมุมในก็ได้นะครับและทีนี้เนี่ยให้เราพยายามกดใช้ฮิวนะครับ ฮิวเนี่ยแล้วก็เดินลงมาด้านล่างทุกคนเดินลงมาด้านล่างแบบนี้ ปุ๊บเดินลงมาใช่ไหมครับแล้วก็พยายามไฟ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 อยู่แถวนี้แล้วก็ถ้าเราโดน stun อะไรเงี้ยให้เรากดพุ่งนะครับ skill ไปด้านบน ถ้าใครเล่นพินเนาะอ่าให้เราพุ่งไปด้านบนเนี่ยศัตรูจะตามเรายากเพราะเขาติดขื่อนะครับแล้วทีนี้เราก็แบบโยกมุมโยกอะไรอย่างเงี้ยไปละอันนี้มันจะทำให้เขาเนี่ยตามเราลำบากนะครับเอออันนี้เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะเวลาเราสู้ในสนามเอ่อแบบระยะแบบว่าสั้นหรือว่าอีกวิธีหนึ่งเลยเนี่ยถ้าเราโดนเล็งใช่ไหมครับถ้าเราโดนเล็งเนี่ยอย่างงี้ใช่ปะ อ่ะปุ๊บ เราก็พุ่งพุ่งหนีไปก็ได้ แล้วก็แบบกด dash เนี่ยสองทีหรือว่ากระโดดขึ้นขื่อไปอย่างงี้ก็ได้ครับเนี่ยให้เขาแบบว่าตามเราลำบากนิดนึงทุกคนไปเขาก็จะเสียการกระโดดพุ่งนะเสีย stamina กับการกระโดดตามเราด้วยนะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็เมื่อเราหลุดพ้นเนี่ยเราไม่ก็ไม่ต้องกดโจมตีนะครับพอเราหลุดแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะกลับมาพุ่งไกลแบบนี้ได้นะครับแล้วก็เราก็เติมเลือดอะไรไป แล้วก็หรือว่าจะใช้ฮิวเนี่ยเพื่อเติมเลือดต่อได้นั่นเองนะครับ ที่ผมบอกว่าให้ใช้ท่าฮิวใช่ไหมครับจากด้านบนเนี่ยก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราสามารถที่จะ สามารถที่จะลงล่างหรือขึ้นกลับไปด้านบนเหมือนเดิมได้นะครับเออเนี่ย เนี่ยถ้าเราใช้จากด้านล่างเราจะไม่สามารถที่จะขึ้นด้านบนได้อย่างงี้นะครับแบบเนี่ยมันจะติดทุกคนหรือว่าตรงบันไดอ่ะเราก็ไม่สามารถที่จะขึ้นได้เห็นไหมครับ <laughs> เอออันนี้บอกไว้ก่อนนะจึ้งๆเลยนะครับอันนี้น่ากลัวมากเพราะฉะนั้นฝั่งเราเป็นพินสองเนี่ยอันตรายนะครับเราก็ เขามาหาผมละปุ๊บอ่ะเราก็แข่งไปก่อนทุกคน อ่ะมีกระบี่เนี่ยเล็งเราคนหนึ่งนะครับคนนี้ อ่ะผมฮิวฮิวอยู่ตรงที่น้ำแข็งเรานั่นแหละทุกคน โอเคเราก็ถอยไปด้านบนอะไรแบบนี้ สู้ๆถอยๆนะครับสู้ๆถอยๆ ประมาณนี้ครับ อุ้ยอีกฝั่งหนึ่งเขาจะตายแล้วคนหนึ่งเราไปย้ำย้ำคนที่ใกล้ตายนะครับ สวยครับ ประมาณนี้ทุกคน เนี่ยหนีออกมาใช่ไหมครับ ประมาณนี้ครับทุกคน อ่าอันนี้ถ้าถ้าเขาหนีเงี้ยเราจะไล่เราก็รอให้ skill หายไปก่อนทุกคน รอให้ skill หายกระโดดทีนึงอ่าแล้วทีนี้ก็โอ๊ยผมติดแข็งผมติดแข็ง อย่างนี้นะครับเนี่ยเราก็จะไล่ไล่ได้เข้ามาใกล้ๆเขาประมาณนี้ครับ มาไปกันต่อนะครับกับ เอ่อแมตช์ที่สองละกันอันนี้ จะ เน้นเน้นเหมือนเดิมนะครับเปิดมาเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าเราเป็นคนที่โดนเล็งหรือเปล่าอันนี้ก็แบบว่าจูกหลบไปก่อนซ้ายขวาให้เขางงไปเลยส่วนนี้อ่ามีคนนึงนะฮะแบบถูกตาต้องใจซากุระแล้วนะฮะโดดเข้ามาแต่ว่าไม่โดนอาริกาโตลุมสองแล้วทีนี้โดนลุมสองแล้วนะฮะแข่งไปก่อนทีนี้ก็ ใช้ skill ป้องกันก่อนอ่ะทีนี้ heal นะครับตามที่ผมบอกเลยก็คือเราลงมาข้างล่างทุกคน heal ลงมาข้างล่างปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะหาจังหวะ dash หนีนะครับเอาอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกได้ว่าอ่ะกระโดดข้ามคือทุกคนกระโดดข้ามคือ อ่ะมีทวนคนนี้อ่ะเขายังตามเขายังแบบว่าไม่ได้ล็อก skill ที่เรานะโชคดีหน่อยอ่ะทีนี้ skill เขาก็จะวนมาเร็วนิดนึงเพราะว่าผมใช้เป็น rune เอ่อไม้ผสมดินนะครับ มันจะมีอันนึงช่วยแบบว่าพวกอุ๊ยเดี๋ยวอ่ะ อันนี้จะตุยครับไม่เป็นไรกระโดดหนีก่อน อ่าประมาณนี้อันนี้คือด้วยบุญบารมีของการเล่นธาตุน้ำแข็งนะครับก็เลยจะแช่แข็งเขาไว้เมื่อกี้นะฮะ คือตอนเราจะหนีเราเรากดโจมตีไปหน่อยนะเพราะว่าถ้าเราเล่นธาตุน้ำแข็งเนี่ยอาจจะแบบแช่แข็งเขาได้ด้วยนะครับ อันทีนี้ก็ easy แล้วเพราะว่าเรา เรามีขวดยานะครับแล้วก็ skill ป้องกันพร้อมนะครับถ้าโดนเล็งก็เหมือนเดิมแข็งก่อนแล้วตามด้วยเอ่อ skill ของสำนัก อะไรนะหลงเหมือนอะไรเงี้ยเนี่ย ก็ประมาณนี้ทุกคนนะครับเวลาที่เราโดนแบบโดนรุมหรือว่าจะแบบ เอ่อขึ้นลงขื่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับวิธีเล่นในสนามสนามแคบตัวนี้นะครับ ทีนี้ครับมาเป็นอีกสนามหนึ่งอันนี้จะเป็นสนามกว้างนะครับผมแนะนำว่าเพื่อนๆให้ใช้เทคนิคที่ผมบอกไปเนี่ย dash มาตรง buff ก่อนเลยทุกคนเราพร้อมที่จะบวกตรงนี้เลยนะครับเรามาถึงก่อนเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะได้ buff ส่วนใหญ่จะเป็น buff วิ่งเร็วนะตอนแรกอันนี้นะครับเราก็บวกกับแท้งตัวเดียวไม่เป็นไรครับเราแบบ ยื้อๆเอาไว้ก่อนนะให้เพื่อนเขาแบบไปลุมจัดการคนหนึ่งก่อนอันนี้ผมได้ buff วิ่งเร็วแล้วใช่ไหมเราจะหนีก็ได้หรือว่าเราจะอยู่กับเขาไปก่อนก็ได้นะถ้า skill skill ป้องกันเรามีอะไรเงี้ย อ่าทีนี้ก็ พยายามยื้อไว้ก่อนนะครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้เพื่อนเพื่อนเขาเพื่อนเราเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นงานอยู่นะครับอ่าทีนี้โชคดีที่ว่าได้ได้ธาตุลมวิ่งเร็วมาช่วยนะครับ ที่ผมจะไปตามย้ำอ่ะชิปชิปชิปแล้วอันนี้ชิปหายแล้ว <laughs> เราโดนมาสองคนอันนี้แข่งไปก่อนโอเค อ่ะเรียกได้ว่าอันนี้เลิกลากละกันไปก่อนทุกคน ทีนี้ skill หนีเราเหลือพุ่งอยู่นะครับ พุ่งหนีก่อนทุกคนทีนี้กระโดดครับกระโดดเพราะว่าเขาจะล็อกเป้าไม่ได้ กระโดดไปหาเพื่อนเลย เพราะว่าเพื่อนจะได้แบบ อ่าเพื่อนเขาจัดการกระบี่ได้พอดีโอเคครับทีนี้เนี่ยสบายแล้วเพราะว่า สามลุมสองนะครับให้เราอยู่วนๆแถวเพื่อนนะเพราะว่าบางทีอ่ะเพื่อนอาจจะช่วยเราในการแบบเคาน์เตอร์หรือว่า stun ศัตรูให้ด้วยนะครับ ทีนี้ก็ยังเล่นกับหมัดเหมือนเดิมฮัลโหล เนี่ย ก็จะวุ่นวายนิดนึงเพราะว่าเขาเล็งเราฉ่ำนะครับพยายาม กดโจมตีไปบ้างนะครับเพื่อแบบใช้น้ำแข็งในการ stun เขา อ่ะก็จะหนียากนิดนึงแต่ว่า อันนี้ก็ด้วยบุญบารมีของรูนดินอีกแล้วนะครับก็ทำให้เราถึกด้วยเช่นกันท่านี้แรงนะครับท่าเสยเนี่ยถ้าเกิดว่าลงพื้นได้อะคือเราโดนแรงมากเพราะฉะนั้นพยายามใช้แช่แข็งตัวเองเนี่ยถ้าเป็นพิษเนาะตอนที่เขากำลังจะชกลงพื้นนะครับจะดีมากหรือว่าใช้ dash หนีเนี่ย ไอตัวท่าพุ่งหนีของพินนะครับอันนั้น จังหวะที่เราโดนลอยขึ้นฟ้าเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราพุ่งหนีได้เนี่ยพุ่งหนีก่อนที่จะลงพื้นนะครับเราจะไม่โดน damage รุนแรงเนาะ ประมาณนี้ทุกคน อยู่นานอยู่นะ <laughs> อันนี้ก็คือแนะนำวิธีเอาตัวรอดของคนเล่นพินไปด้วยเลยนะครับคลิปนี้ วันนี้เราเราแบบ skill เรา cooldown วนไวมากนะฮะอันนี้ ประมาณนี้เป็นไงไม่ตุยด้วย อ่ะมาต่อนะครับกับอีกแมตช์หนึ่งแล้วกันนะฮะเป็นสนามกว้างเหมือนเดิมผมจะพุ่งไปหา buff เลยนะครับแต่ว่าถ้าดูแล้วเนี่ยไม่มีใครสนใจเราเราออกจาก buff เลยทุกคนไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับอย่าเพิ่งแบบห่วง buff ขนาดนั้นอันนี้เราถ้าเพื่อนโดนรุมเนี่ย เราแช่แข็งช่วยเขามันมันมันช่วยได้เยอะเลยนะฮะ อ่ะ ทีนี้เนี่ยเราก็เล็งคนที่เพื่อนเขาเลือกนะครับตอนนี้เพื่อนผมเนี่ยเขาเลือกทำ damage กับทวนใช่ไหมครับ เราก็ heal ช่วยเพื่อนไปก่อนบางทีถ้าเราไม่โดนเล็งเราสามารถใช้ heal ช่วยเพื่อนได้นะครับ อ่าผมจะย้ำทวนไปก่อน ทีนี้เนี่ยมีเพื่อนเราพินอีกคนนึงเนี่ยเขาโดนลุมใช่ปะ แต่ว่าเราก็พยายามผมชามช่วยไปละ เล็งไปที่ทวนเลยครับเพราะว่าทวนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเล่นสาย damage ที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะเราต้องแบบ ยื้อเขาเอาไว้ไม่ให้ไปขยี้เพื่อนเราได้เออ อ่ะ skill ป้องกันเราเยอะครับ เดี๋ยวเรา heal ตัวเองด้วยได้อีกอ่ะนี่ ทำไมถึงให้ใช้ท่า heal ก็เพราะว่ามันทั้งทำ damage แล้วก็ heal ไปด้วยนะครับ นอกจาก heal เราแล้ว heal เพื่อนด้วยอ่ะแตกหนึ่งแล้วนะฮะตอนนี้จังหวะนี้แหละนะฮะผมรู้สึกว่าเดี๋ยวผมจะไปช่วยเพื่อนก่อนเพราะว่าเพื่อนเราจะตุยแล้ว ให้อีกคนนึงเขาเล่นกันไปก่อนนะครับ สังเกตแถบ Stamina นะครับก็คือตอนนี้เราแบบ เอ่อตอนที่เราโจมตีเนี่ยเราเราจะได้ Stamina เพิ่มใช่ไหมเราก็บริหารดีๆครับว่าจะ dash ตอนไหนนะฮะ อ่ะอันนี้ก็เหลือแบบสองสองละ ผมก็จะเล็งไปที่ตัวเดียวกับที่เพื่อนเล็งนั่นเองนะฮะ เล็งพินเลย แต่นี้เขามีธาตุลมเห็นไหมเขาเขาได้ buff ลมเขาวิ่งไวก็ ผมไม่ไล่นะผมจะกลับไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับอันนี้เนี่ยเนี่ยเราใช้ dash dash ไกลได้เมื่อกี้เห็นไหมถ้าเราไม่โจมตีนะครับ อ่าทีนี้ผมจะเปลี่ยนเป้าไปเล็งพินเหมือนเดิมเพราะว่าอยู่ใกล้นะครับ เอาพยายามเล็งคนเลือดน้อยก่อน ถ้าเราโดนเล็งก็ก็ป้องกันไป ไม่มีอะไรมา บอกเลยนะว่าจังหวะนี้เนี่ยอาแตกไปสองแล้วครับจังหวะนี้ นี่เหลือคนเดียวแล้วครับ ประมาณนี้ครับทุกคนในสไตล์การเล่นแบบทั้งรุกแล้วก็รับด้วยนะครับในการใช้ dash ให้เป็นประโยชน์สูงสุดเนาะเอ่ออันนี้ก็ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเข้าใจนะครับ ระบบเนี่ยเอ่อการ dash ให้มันแบบช่ำๆกันไปเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับผู้เล่น Sword of Justice หลายๆคนนะครับไม่ว่าไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสำนักพินนะครับเออแต่ว่าใครเล่นพินก็จะได้ได้เออเปรียบหน่อยเพราะว่าคลิปนี้ก็แนะนำวิธีการเอาตัวรอดหรือว่าการเข้าออกการไฟของพินสายน้ำแข็งไปด้วยละกันนะครับโอเควันนี้ผม AzzarAZakurA ก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจะมีคลิปอะไรดีๆแบบนี้ก็กดติดตามได้เลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย